สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ผมเจอบอนนาด่างนะครับผม หลายต้นเลยนะครับผม แต่มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ดูครับผม เจอหลายต้นเลยนะครับนี่ต้นนี้ก็ด่างนะครับผมใบนี้นะครับ จะอยู่ไกลหน่อยนะครับผม ไม่ค่อยชัดนะครับผม แล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ใบนี้นะครับผม ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับผม มันอยู่ไกลหน่อยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับผม นี่ครับใบนี้นะครับผม ด่างกระจายนะครับ แล้วก็มีตรงนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับผม ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผม ดูกันครับ นี่ครับใบ ด่างกระจายนะครับ แล้วกอนี้ก็ด่างเหมือนกันครับผมนี่ครับด่างกระจายกระจายนะครับ โอเคครับผม ข้ามไปเอาไม่ข้ามไปเอาเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนะครับผม ถ้าอยากได้ก็ต้องลงน้ำไปนะครับ โอเคครับผมทุกคนนี่ก็คืออีกต้นหนึ่งนะครับผม นี่ครับดูใบครับผม เขียวครึ่งใบเหลืองครึ่งใบนะครับ นี่ใบแรกนะครับผม ไปดูใบที่สองกันครับ นี่ครับใบที่สองนะครับผม นี่ครับ อันนี้ครับผมนี่ นี่ใบแรกนะครับนี่ นี่ครับ ชัดไหมครับผม ชัดไม่ชัดไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ อีกใบหนึ่งนะครับผมดูใบที่3ครับ ใบที่3นี้ เป็นปกตินะครับผมนี่ มีอยู่ต้นเดียวๆเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับผม ยังไม่เอาไปนะครับต้นนี้ โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับผมต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับผม ใบนี้จะสมบูรณ์มากนะครับผมเขียว เข้มเลยนะครับผมนี่ ครับเขียวเข้มเลยนะครับผมอีกต้นหนึ่งก็เขียวเข้มเลยนะครับผม ใบก็จะมีใบด่างแบบขนนกนะครับผมนี่ครับลวดลายสวยงามครับ ต้นนี้ก็ไม่เอาไปนะครับผม โอเคครับ ไปต่อกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับผมมาต่อนะครับ จริงๆก็ไม่อยากจะถ่ายให้ดูหรอกนะครับผมมัน เจอมาเยอะแล้วนะครับผมที่มัน ด่างแบบลายขนนกนี้นะครับผมแต่ก็อยากเก็บบรรยากาศเอาไว้นะครับผม ออกมาก็ถ่ายไว้ก็ดีนะครับ เก็บบรรยากาศไว้นะครับผม นี่ครับโดยรอบๆแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ทุ่งนาครับผม อันนี้ก็ เป็น น้ำเหมืองเล็กๆนะครับผมซึ่งมันแห้งไปแล้วนะครับผม โอเคครับผมไปต่อกันครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาต่อนะครับผม เจอ ใบแบบนี้นะครับผมนี่ครับจะด่างแบบเป็นจุดแบบนี้นะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งนะครับผมนี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะครับผมนี่ จะมีด่างจุดตรงนี้นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีเยอะนะครับผม จุดนี้ก็ไม่ค่อยมีเยอะแล้วนะครับ มีพอประมาณนะครับผม วันนี้ต้นสวยๆ แบบที่ตามหาไม่เจอนะครับ จริงๆมันเจอแต่ว่าไม่ได้ข้ามไปเอานะครับ ที่คลองเมื่อกี้นะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับดูรับชมนะครับผม คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ